สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombie ภาคจีนค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในโลกของเฮอันเวิร์นะคะ ในด่านที่ 16 กันแล้วอะไปกันเลยไปต่อกันเลยนะว่าด่านนี้จะมีอะไร เฮ้ย แต่ว่าแปลกๆไหมทำไมไม่มีซอมบี้อะนั่นน่ะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ฉันอีกแล้วแน่ๆเลย ด่านอะไรวะเนี่ยไม่มีซอมบี้ ให้เอานิ้วเคลียร์โอเค เข้าใจแล้ว อะไรอ่ะ ให้เลือก วางไว้ตรงนี้ คือเราเล่นเป็นซอมบี้เหรอ อ๋อ อ๋อ โอเค เราเล่นเป็นซอมบี้ทุกคน โอเค อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ อย่างนี้เล่นได้ปึ๊บ เฮ้ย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 ฮึบฮึบ <laughs> ตายเอาแป๊บนึง โอเคฮึบฮึบโอเคโอเคแป๊บนึงใจเย็นอึ๊บโอ้โหเดี๋ยว ฉันว่าไว้ข้างล่าง เฮ้ย ข้างล่างไม่ได้ เดี๋ยวมันโผล่มา ไว้ตรงกลาง โอเค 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 โอ้โคตรหวาดเสียวอะแป๊บนึงนะ โอเค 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 ปั๊บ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 เข้าบ้าน เอาเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง หรือว่าเราจะต้องมาที่ต้นไม้ เอาไม่ได้ว่ะ เอาเดี๋ยวโอ้ I'm sorry นะมันได้กี่ครั้งเนี่ย เอาใหม่ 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 เอาใหม่เฮ้ย <laughs> โคตรสนุก โคตรสนุกแป๊บนึง คือต้องเข้าบ้านเหรอ เออไม่ โอ๊ย <laughs> เดิน moonwalk ทุกคน เอาใจเย็นๆ เลนนี้อย่าเพิ่งมานะ เลนนี้ไม่มีเลยเหรอ โอเค ต้องกี่ตัวละเนี่ย3ตัว โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวขอยืนเฉยๆก่อน อ๋อ เลนนี้ไม่มีทุกคน เลนนี้ไม่มีทุกคนฮึบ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 เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย สนุก สนุกด่านนี้สนุก โอเค <laughs> อ่ะ ต่อไปนะคะ ไปด่านต่อไป ฉันได้ยินเสียงซอมบี้มันแบบหึ่งๆอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย ได้ยินไหม brain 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 ตลอดเลย อ่ะ ต่อไปด่าน 17 ค่ะ เฮ้ย ด่านนี้มีตัวมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวมาใหม่นี้มันทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ออนเมียวจิซอมบี้ ตัวนี้นะคะจะถือใบพัดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสามารถโบกพัดให้ลมโชยพัด อ่ะ ประมาณว่าสร้างลมนั่นเองซอมบี้ตัวนี้ การที่จะจัดการตัวนี้ได้ต้องใช้ windbreak นะคะ ก็เป็น โอเค ตัวนี้กับ windbreak ขอกล่องหน่อยได้ไหม อยากได้กล่อง กล่องทานตะวันก็ยังดี เราต้องใช้ windbreak ด้วย ด่านนี้ไม่ให้ทานตะวันมาทุกคน ด่านนี้ห้ามเอาทานตะวันไป เอาเกาะไปป้องกันดีกว่า อ่ะไปไม่น่ายากนะคะด่านนี้นะ มีเงิน 2,000 อ่ะตังค์หมดแหละ ไปแค่นี้น่าจะได้เนาะ เออแล้วสามารถใส่ตรงนี้ ใช่ปะใส่แล้วจะได้ ทานตะวันมาปะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อเพิ่มนะคะก็ใส่บลูเบอรี่เพิ่มแล้วก็ใส่นี่เข้าไปข้างหน้า ดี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  อ่ะรีบใส่รีบใส่หาเงินก่อน ปั๊บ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  วางไว้ตรงนี้ โอเค เฮ้ยบลูเบอรี่เราโหดบลูเบอรี่เราโหด เงินก็มี เพิ่ม ปึ๊บโอเคใส่เข้าไป ชอบกล่องพวกนี้จริงๆ ใส่เข้าไปอ่ะใส่หาเงินบลูเบอรี่มา หาเงิน โอ้นี่ไงตัวนี้มันบอกแล้วนะคะว่าอย่างที่มันบอกนั่นแหละที่บอกนั่นแหละก็คือต้องใช้ตัวนี้จัดการนะคะ ซึ่งฉันก็เอามาแล้วไงฉันก็เอามาแล้ว เอ๊บ โอเค อันเนี้ย ฉันว่าไอ้นี่ก็จัดการได้นะเนี่ยมันเดินเหยียบไอ้นี่มาไอ้นี่ก็ตายแล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้มันขโมยเมื่อกี้มันขโมย ใส่เข้าไป เฮิบเฮิบ นี่ไงลมแม่งพัดมา มันพัดเอากระบองเพชรเราไปแล้ว แล้วก็ว่าไม่เป็นไรเรารวย นี่นะ อันนี้จะจบยัง จะจบยัง นี่ไงดูดิดูตัวนี้นะมันเดินมาแป๊บเดียวเนี่ย เหยียบหนามหัวขาดแล้วอะ อุ้ยเงินไม่ต้องแล้วมั้งเนี่ยใส่บลูเบอรี่ไปใส่บลูเบอรี่ไปให้หมดไป ใส่บลูเบอรี่ไปให้หมดเลย ปั๊บ โคตรดี เนี่ยดูดิเหยียบเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวคอขาดตาย เรียบร้อย นั่นไง <laughs> นั่นไง อ่ะชนะเรียบร้อยแล้วค่ะ มันคือต้นอะไรนะต้นไผ่หรือต้นหน่อไม้วะวินเบรก อ๋อหรือต้นกก ต้นกกปะต้นกกที่แบบมันจะพลิ้วไหวตามลมป้องกันแรงลมอะไรประมาณนี้ต่อไปด่าน18เอ้ยไม่ใช่ต่อไปด่าน18นะถูกแล้วด่าน18ด่านนี้มีกากันทั่วแล้วก็ตัวลมนะคะที่เหลือก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ก็อย่างว่านะทุกคนต้นไม้เราก็เอาอะไรไปมากไม่ได้นะเพราะว่ามันก็มีอยู่แค่นี้แหละเดี๋ยวมันถามว่า ไม่เอาทานตะวันไปเหรอเอาไปสิ โอเค เหมือนจะเริ่มติดบั๊กหน่อยๆนะคะเผลอๆทานตะวันจะลอยมาเป็นตัวบั๊กนะคะ เมื่อกี้เห็นอยู่แมป นั่นไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวรีเกมใหม่เดี๋ยวเล่นเกมนี้เล่นไปสักพักมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้ทำไม ช่วงแรก ฟาร์มก่อน โอเค ติดตั้ง ตัวบังลม โอเค ฮึบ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  เลยนี่ ตั้งตัวบังลมต่อ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ อ่ะ ค่อยๆไป ฮึบ ปึ๊บ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ เฮ้ย จะดีหรือเปล่า นินจามา เควียงป้าง โอเค โอเค บังลมก่อน ปึ๊บ ช็อตไป ปั๊บ นั่นไง มันพัดมา โอเค ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็น มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ โอเค ก็ยังดี นี่ไง มันพัดให้แบบ มาเจอแบบเนี้ย โอเค เราอาจจะต้องใส่ไอ้ตัวนี้2ชั้นนะคะ เพื่อที่จะผลักมัน กากาทั่วต้องใช้2ชั้นนั่นแหละ โอเค โอเค เอาเต็มแล้ว ฮึบ อ่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ปลาปักเป้า มาอีกแล้ว นินจาปลาปักเป้า โอเค เสียดายในภาคนี้นะคะ มันไม่สามารถเอา plant food ใส่เข้าไปใน plant ได้เพื่อที่จะลด cooldown ถ้าได้ก็โคตรดี แต่มันดันไม่ได้ ฮึบ ไอ้นี่มาพอดี ป๊าบ คือโชคดีที่ได้พืชตัวนี้มาจากไอ้โลก magic นะคะ โลก fairy tale โลก fairy tale โอเค โอเค วางเสริมไว้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยตัวนี้เหลือใบเดียวแล้วเนี่ย มันป้องกันได้แค่ครั้งเดียวแล้วมั้งเนี่ย เอาจบแล้ว เยี่ยมไปเลย อ่ะเดี๋ยวรีใหม่นะทุกคน ต้องรีใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะรอแป๊บหนึ่ง พอเราเล่นด่านธรรมดาจบแล้วนะคะ เราก็สามารถกลับมาเล่นใน hard mode ได้ง่ายๆนะคะ แถมเราถ้าเกิดเราเล่นเนี่ยเราก็จะได้กล่องรางวัลด้วยนะคะ ซึ่งน่าสนใจมาก ตอนนี้นะคะ เราก็มาด่าน 19 แล้วค่ะทุกคน เสียงซอมบี้หายไปแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้เสียงซอมบี้ที่มันแบบดังน่ารำคาญเนี่ย น่าจะเป็นเพราะเกมเนี่ยแหละ เกมบั๊กค่ะ ได้กล่องนะคะ กล่องเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ใส่ plant food เข้าไปก็จะได้พืชใหม่ๆมา เกมนี้บังคับ3ต้นนี้เลยทุกคน เอ้ย แล้วก็มีต้นนี้มาด้วยนี่4ต้น ไอ้พัดต้นนี้ ไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่ทำอะไรได้บ้างนะกำลังนั่งคิดอยู่ว่าตัวไหนมันสำคัญที่สุด ลมมันต้องไว้ข้างหน้าอยู่แล้ว แต่กระบองเพชรก็ต้องไว้ เดี๋ยวนะ ฮึบ ปั๊บ ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างวะ ฉันจำไม่ได้ โอเค พัดไป แล้วก็เอาตัวนี้ น้ำนี่ ปึ๊บ อย่างนี้ได้ไหม ฮึบ เงินมา พัด โอเค เงินมา ลมก็ต้องเอาไป โอ้ไม่ เฮ้ย รอบนี้ไม่มีตัวนั้นมาว่ะ <coughs> เสียงฉันเป็นอะไร โอ้ สวยละ เดี๋ยวค่อยๆเก็บแป๊บนึง เอานี้ใส่ตัวนี้ โอเค ได้นินจามา ได้มะเขือนินจามา โอเค โอเค ได้อยู่ โอ้ย ฉันวางอะไรของฉันเนี่ย นี่ถ้าลมมานี่ แย่แน่ๆ เป็นการวางได้แบบน่าเกลียดมากเลยทุกคน โอเค ใส่ตรงนี้ โอเค ใส่ตรงนี้จัดการ ปั๊ม โอเค โอ้ รีบใส่ตรงนี้ก่อน ได้อะไรมา อะไรก็ไม่รู้ เอานี้อีก อีก โอเค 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 โอ้ ฉันโคตรปลุกมัวแล้วเนี่ย โอเค นั่นไง ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ตูม โอเค ใกล้จะจบแล้วทุกคน ใกล้จะจบแล้ว ดับไฟที่พื้นหน่อย ดับไฟที่พื้นหน่อย เอาตัวนี้ยิง ฮึบ ใบบัว ใบบัวพัด ใบบัวจ่อหัว โอเค พื้น พื้น โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้ใส่ แค่อยากรู้ว่ามันคืออะไร <laughs> โอเค อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปด่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ ด่านที่ 20 ค่ะ โอเค ด่านนี้ น่าจะเป็นสายพานนะทุกคน โอเค ทำไมเราไม่มีตัวนี้วะ เราก็อยากมีตัวนี้นะเนี่ย วางไว้ตรงนี้ ฮึบ โอเค โหดเหมือนกัน ป้องกันเอาไว้ เฮ้ย มือไปโดน โอเค แตงโม แตงโม ปั๊บ โอเค ฮึบ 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 ไหวไหมอะเจอหัวกระป๋อง หัวกระป๋องกระแปงไหวไหมอะ โอเค ได้อยู่ เหมือนมันก็สู้ได้อยู่นะ อะ เราน่าจะวางผิดเลนนิดหน่อย ฮึบ ปั๊บ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้แย่แล้ว แย่แล้ว ยังไงตอนนี้เนี่ยอะโอเคดักข้างหน้าข้างหลัง เอ้า เฮ้ย อย่ามาอย่างนี้ดิ เดี๋ยวใส่พลังแตงโมก่อนตุ้ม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 โอเค ยังมีตัวหลุดว่ะ ยังมีตัวหลุดว่ะ ใส่พลัง ปุ๊บเดี๋ยว โธ่เอ้ยไอ้นี่ก็ยังหลุดนะ ไม่ได้การละฉันต้องวาง <laughs> ตัวนี้ดัก อุ๊ยไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ อย่าฉันโมโหแล้วแล้วคืนแผ่นฟูนมาด้วยนะ ดีมาก ดีมาก ใส่พลัง โอเค รีบใส่สิโอเคใส่พลัง ปั๊บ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  โอเคได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าไม่ไหวก็ใส่พลังแตงโมไป โอเคใส่เลย อุ๊ยอีนี่ไม่เก็บ ใส่พลังแตงโมไปปึ๊บ มาอีกแล้วมาอีกแล้วพลังแตงโมไป โอเคโอเคพลังแตงโมอีกรอบนึง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเคเพราะว่าตัวพัดมันมาทุกคน ใส่พลังพัด ไป กดปั๊บเรียบร้อยค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วอ่ะใส่พลังพัดเอาชนะแล้ว เรียบร้อยค่ะด่านที่20ค่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ part หน้านะคะในด่านที่21ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมค่ะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย